ความคิดของเราคือสิ่งที่กำหนดชีวิต ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิด ลองปรับมุมมองเหล่านี้ แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง ข้อที่ 1 ทุกอย่างเริ่มจากตัวเราเอง อย่ารอให้ใครมาเปลี่ยนชีวิตคุณ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเอง ข้อที่ 2 ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นครูที่ดีที่สุด อย่ากลัวความล้มเหลว เพราะทุกครั้งที่ล้ม คุณจะได้บทเรียนใหม่ ข้อที่ 3 ปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอ ไม่ว่าจะยากแค่ไหน ถ้าคุณเปิดใจและคิดหาวิธีแก้ คุณจะเจอหนทางไปต่อ ข้อที่ 4 เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ แต่เราควบคุมวิธีคิดและปฏิกิริยาของเราได้ ข้อที่ 5 การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่มีประโยชน์ จงโฟกัสที่การพัฒนาตัวเอง แทนที่จะเอาตัวเองไปวัดกับคนอื่น ข้อที่ 6 ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องเดินตามใคร ขอแค่ไปให้ถึงจุดหมายของคุณก็พอ ข้อที่ 7 เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุด อย่าเสียเวลาไปกับเรื่องไม่สำคัญ ข้อที่ 8 ความคิดเชิงบวกสร้างชีวิตที่ดีขึ้น สิ่งที่คุณคิดซ้ำๆจะกลายเป็นความจริงของคุณ ข้อที่ 9 การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมดา อย่ายึดติดกับอดีต เรียนรู้ที่จะปรับตัวและเติบโต ข้อที่ 10 คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือตัวคุณเอง อย่าพยายามทำให้ทุกคนพอใจจนลืมดูแลตัวเอง ข้อที่ 11 อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ ทุกวันคือโอกาสใหม่ในการสร้างสิ่งที่ดีกว่า ข้อที่ 12 ความสุขมาจากภายในไม่ใช่จากสิ่งภายนอก อย่ารอให้สิ่งของหรือคนอื่นมาทำให้คุณมีความสุข ข้อที่ 13 สิ่งที่คุณให้ความสนใจจะขยายใหญ่ขึ้น ถ้าคุณโฟกัสแต่ปัญหา คุณจะเห็นแต่ปัญหา แต่ถ้าคุณโฟกัสที่โอกาส คุณจะเจอโอกาส ข้อที่ 14 อย่ากลัวคำวิจารณ์ ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น แต่คุณมีสิทธิ์เลือกที่จะรับหรือไม่ ข้อที่ 15 การก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนเป็นสิ่งจำเป็น ความสำเร็จเกิดขึ้นเมื่อคุณกล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆ ข้อที่ 16 ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบ ทำให้ดีที่สุดทุกวัน ดีกว่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบแล้วค่อยเริ่ม ข้อที่ 17 การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด คนที่พัฒนาไม่หยุดคือคนที่ก้าวหน้ากว่าเสมอ ข้อที่ 18 การให้มีพลังมากกว่าการรับ ยิ่งคุณให้มากเท่าไหร่ คุณจะได้กลับคืนมามากเท่านั้น ข้อที่ 19 อย่าเสียเวลากับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ ใช้พลังงานไปกับปัจจุบันและอนาคตที่คุณสร้างได้ ข้อที่ 20 ความกลัวเป็นแค่ภาพลวงตา อย่าปล่อยให้ความกลัวมาขัดขวางสิ่งที่คุณต้องการจะทำ ข้อที่ 21 ชีวิตคือการเดินทางไม่ใช่แค่จุดหมาย จงสนุกไปกับทุกช่วงเวลาและเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ แค่คุณลองเปลี่ยนความคิด และชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาล